หน่วยชุดพิสูจน์ทราบได้พบเศษวัตถุระเบิดชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง และพบทุ่นระเบิดเพิ่มอีก สอง จุด จากการพิสูจน์ทราบโดยจุดแรกอยู่ห่างจากต้นพญาสัตบรรณประมาณ ห้าสิบ เมตร ใกล้กับคูเลตที่ทางทหารกัมพูชาเคยขุดเอาไว้ครับ ซึ่งเป็นกรณีพิพาทระหว่างกัน ตรวจพบอีก สาม ทุ่น ส่วนจุดที่สองพบเพิ่มอีก ห้า ทุ่น ห่างจากจุดแรกประมาณ หนึ่งร้อย เมตร รวมทั้งหมดในการพิสูจน์ทราบเจอทั้งหมด เจ็ด ทุ่นนะครับ จากการตรวจพบทุ่นระเบิดก็ยืนยันว่าทั้งหมดเป็นระเบิดใหม่ พี เอ็ม เอ็น สอง มีสภาพใหม่พร้อมทำงาน ปรากฏตัวอักษรชัดเจนบริเวณด้านข้างทุ่นระเบิด ซึ่งทุ่นระเบิดชนิดนี้ ประเทศไทยและกองทัพไทยไม่มีอยู่ในระบบสารระบบยุทโธปกรณ์ ขณะเดียวกันหลักฐานที่ชัดเจน คือยังไม่มีวัชพืชหรือรากไม้ขึ้นปกคลุม โดยพบร่องรอยของการขุดเพื่อวางทุ่นระเบิดด้วย ทั้งนี้ย้อนไปเมื่อปี หกห้า ครับ กองทัพได้ดำเนินการกวาดล้างทุ่นระเบิดในพื้นที่บริเวณช่องบก โดยไม่ตรวจพบทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ซึ่งเป็นสิ่งบ่งบอกว่าระเบิดชนิดนี้เป็นระเบิดใหม่ และประเมินได้ว่า พี เอ็ม เอ็น สอง ที่ตรวจพบเป็นการวางหลังจากเกิดเหตุปะทะเมื่อ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกแปด ที่ผ่านมา และวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกแปด ตรวจพบทุ่นระเบิดอีก สอง จุด โดยเป็นระเบิดชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง ชนิดเดียวกัน ห่างจากหลุมระเบิดที่เกิดเหตุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร เป็นการชี้ชัดได้ว่ามีการวางใหม่เพิ่มเติมอีกครับ โดยเป้าหมายเพื่อสังหารบุคคล และเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจน เป็นการรุกล้ำอธิปไตยของไทยนะครับ พลเรือตรีสุรสันต์บอกต่อ เหตุการณ์นี้กองทัพได้ยกระดับมาตรการปฏิบัติการที่เข้มข้นขึ้น โดยหน่วยในพื้นที่ได้รับคำสั่งให้เพิ่มความระมัดระวังในการลาดตระเวน และมีการเตรียมความพร้อมสูงขึ้น ตามหลักการปฏิบัติของกฎการใช้กำลังของกองทัพ ซึ่งศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติโดยกองทัพไทยได้ออกหนังสือประณามการกระทำดังกล่าวอย่างชัดเจนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา และจะยังคงติดตามและมีมาตรการเพิ่มเติม นอกจากนี้กองทัพยังมีวาระที่จะเชิญผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร รวมถึงผู้แทนกองทัพจากประเทศต่างๆ มารับฟังคำชี้แจงเพื่อรับทราบข้อเท็จจริงในเร็วๆนี้